ให้พี่แบ่งไหมคะ
อืม ไอ้พวกนี้ เพื่อนๆรอดูผมจะทำอะไรสนุกสนุกให้เพื่อนๆดูนะ จำไอ้เบอร์สี่ให้ดีๆนะเพื่อนๆ จำไอ้เบอร์สี่ให้ดีๆนะ ผมจะทำอะไรสนุกสนุกให้เพื่อนๆดูกัน
不是吧？
เดี๋ยวผมจะทำให้มันแหกปากให้เพื่อนๆดูนะ รอดูว่าผมจะทำให้มันแหกปากได้ไหมไอ้เบอร์สี่อะ
ว่า
เหี้ยมึงคุยเลยมึงเนี่ยไอ้เหี้ยฟาร์มแปลกจังเออ
เนี่ย มันแหกปากแล้วในที่สุดผมก็ทำได้เพื่อนๆ ผมบอกแล้วว่าผมจะทำให้มันแหกปากนะครับผมบอกไปแล้ว
พบศัตรูแล้ว
Double kill. Double kill.
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย พบศัตรูแล้ว
First blood.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
Double kill. Triple kill.
ให้พี่แบ่งไหมคะ
อืม ไอ้พวกนี้ เพื่อนๆรอดูผมจะทำอะไรสนุกสนุกให้เพื่อนๆดูนะ จำไอ้เบอร์สี่ให้ดีๆนะเพื่อนๆ จำไอ้เบอร์สี่ให้ดีๆนะ ผมจะทำอะไรสนุกสนุกให้เพื่อนๆดูกัน
我不知道了。
เดี๋ยวผมจะทำให้มันแหกปากกับเพื่อนๆดูนะ รอดูว่าผมจะทำให้มันแหกปากได้ไหมไอ้เบอร์สี่อะ รอดูนะ ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจจะยิงนะ
First blood.
แต่มันวิ่งมาให้ผมฆ่าเองอะเพื่อนๆ ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเลยนะตัวเมื่อกี้ แต่มันเสือกทะลึ่งวิ่งมาให้ผมฆ่าเอง
ช่วยด้วย
เรียบร้อย อืมให้พี่แบ่งไหมคะยี่ขำ <laughs> ผมจะเดินเหมือนบอทให้มันดูนะ ขนาดผมช่วยมันยิงมาหนึ่งตัวแล้วนะ
Double kill.
พวกมันก็สู้สามต่อสามมันยังจะไม่ไหวอะ ดูเลย
Triple kill.
สู้สามต่อสามยังสู้ไม่ไหว อ่อนขนาดไหนก็ดูเอาตี้ผมอะ ก็บอกเดียวพอ
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
อ่ะตัวพวกเขาสองคนจะยังไงเกมนี้ จะไหวหรือเปล่า ไม่ช่วยยิงดีกว่า ตอนแรกว่าจะช่วยยิงไม่ช่วยยิงดีกว่า
First blood.
เอาคิวก่อน
Double kill.
ช่วยด้วย
อืม
Double kill.
อ่อนทั้งขโยง ปล่อยให้แพ้ไปเพื่อนๆเกมนี้
ขอของหน่อย
Tung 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 sahur.
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
Tung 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 sahur.
เพื่อนๆดูนะเกมนี้ผมจะเปิดไมค์ดักรอมันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะมีหมาเห่าแน่นอน รอดูได้ ผมไม่ไปช่วยนะเกมนี้บอกไปก่อน ผมไม่ไปช่วย
ช่วยด้วย
First blood.
เลขหกคิ้วอ่ะ
เหี้ยมึงควยเลยมึงเนี่ยไอ้เหี้ยความแปลกอย่างเออ
เนี่ย เดี๋ยวมันแหกปากแล้วในที่สุดผมก็ทำได้เพื่อนๆ ผมบอกแล้วว่าผมจะทำให้มันแหกปากนะครับผมบอกไปแล้ว เออ
ต่อหน้าตาหมาไม่แดกไอ้เหี้ย
Double kill.
อะไรครับเบอร์สี่ครับยังไงครับ <laughs> แหกปากแล้วเหรอ <laughs> เบอร์สี่อะแหกปากเมื่อกี้ เราเราเราทำได้ผมบอกแล้วผมจะทำให้มันแหกปากผมพูดไปแล้ว <laughs> มันอยู่ด้วยกันหรือเปล่าวะ เพื่อนมึงมึงเชิญในเบอร์สี่มาดิวะ เฮ้ยมันเข้าเกมไปแล้วอ่ะอะไร อุตส่าห์ว่าจะให้ไปดูคลิปในช่องผม มันเข้าเกมไปแล้วอ่ะอะไรอ่ะ ก็ตอนนี้มันเข้าเกมไปแล้วเพื่อนๆไอ้เบอร์สี่อ่ะ ผมบอกไปแล้วว่าผมจะทำให้มันแหกปากจนได้นะ มันเข้าเกมไปแล้วใช่ปะ เพื่อนรอดูคลิปนะเพื่อนรอดูสภาพนะไป